เคยคิดไหมว่าการฝึกสมองความสมดุลการสร้างกล้ามเนื้อ
ฝึก และ
ทั้งหมดจะกลายเป็นเรื่องสนุกได้ขนาดนี้ ขอแนะนำ MotoTiles นวัตกรรมอัจฉริยะจากประเทศเดนมาร์ก
นวัต เป็น
เจ้าของรางวัลระดับโลกผสมผสานการออกกำลังกายและการฝึกสมองไว้ในแผ่นเดียวการฝึกกายภาพให้เป็นเรื่องสนุกด้วย
ที่ เปลี่ยน
MotoTiles เกมที่เล่นเพลินและช่วยพัฒนาสมองสมดุลและกล้ามเนื้อที่พิสูจน์ได้ทางคลินิกที่
สม หมด
หนึ่ง Color Race เป็นการฝึกความเร็ว ความคล่องตัวและการตอบสนองสามารถใช้ได้กับเด็กและผู้สูงอายุ
สาม
เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวและการตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาติ โหมดที่ สอง Final Countdown โหมดนี้จะเน้นการตัดสินใจที่รวดเร็วการตอบสนองทันที
และ
รวมไปถึงการฝึกร่วมกับสภาวะที่มีแรงกดดันเคลื่อนไหวและการทรงตัวในเวลาเร่งด่วน
การ
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มี Mild Cognitive Issue โหมดที่ สาม Reach โหมดนี้จะเป็นการกระตุ้นการใช้ร่างกายซีกซ้ายและขวา เพื่อฝึกการทรงตัวและการถ่ายน้ำหนัก เหมาะสำหรับการฝึกผู้ป่วยสโตรกที่อยู่ในช่วงฟื้นตัว โหมดที่ สี่ Show the Pattern โหมดนี้จะเป็นการฝึกการใช้ร่างกายซีกซ้ายและขวาฝึกการทรงตัวและการถ่ายน้ำหนัก
เพื่อ
เหมาะสำหรับการฝึกผู้ป่วยสโตรกที่อยู่ในช่วงฟื้นตัว โหมดที่ ห้า Concentration Color โหมดนี้จะเป็นเกมการฝึกความทรงจำที่สนุกสนานเกมจับคู่สีเพิ่มสมาธิ
ด้วย ช่วย
การจดจำการฝึกการวางแผนให้กับเด็กๆ
และ
หรือผู้สูงอายุมี
ที่
Early Dementia โหมดที่ หก Simon Says โหมดนี้เป็นเกมการฝึกความทรงจำที่สนุกสนาน ด้วยการจดจำรูปแบบการแสดงลูกไฟของแผ่น MotoTiles ช่วยเพิ่มสมาธิ การจดจำ และการวางแผนให้กับเด็กๆผู้สูงอายุที่มี
หรือ
Early Dementia ทดลองฟรีเพียงติดต่อเราคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกได้
แล้ว